ฉันสัญญานะ ว่าต่อไปเนี้ย ฉันจะเป็นถังทองให้เจ๊เอง แต่ช่วงเริ่มแรกอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่ทองในถัง 100% นะ อาจจะมีเศษขี้ปะปนอยู่ในทอง แต่อีกไม่นานหรอกเจ๊ ฉันสัญญาว่า มันจะเป็นขี้เต็มถัง เฮ้ย ทอง ตกลงมากันเถอะนะรับรองฉันจะต้องเป็นทองเต็มถังให้ได้
ว่าขอทางหน่อยนะ เจ๊ให้โอกาสพี่ยมเขาเถอะนะ
เถอะนะเจมิน พี่ยมเขาพูดขนาดนี้แล้วว่าถ้าเขาไม่ทำตามเขาก็จะเป็นหมาเองนะคะ
น้องพอใจค่ะพี่เกรงว่าจะไม่ใช่แค่ไอยมนะคะที่เป็นหมาพวกเราทั้งหมดเนี่ยหมาล้วนเลยอ่ะ พี่เชียร์ไอยมให้เจมินเขา
ไม่จริงหรอกครับ ยมสัญญานะครับว่าจะไม่ทำให้ทุกคนเป็นหมาอย่างแน่นอน นะเจ๊ เรากลับมาคบกันใหม่เนาะ
ยังไงเจ๊
ครบเลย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 
ครบเลย
ครบนะครับ
เจ๊พูดจริงนะ พูดจริงๆนะ ไม่โกหกกันนะ
ถามอีกทีฉันเปลี่ยนใจด้วย โอ๊ย พอแล้วอายเขา พอแล้ว
เป็นไง จบเรื่องสักที เห็นไหม happy ending ดีใจด้วยนะเจ๊
เมียกู กูจะกอดเมียกูกูหึงนะ
โอ้โหเลยจ๊ะ อ่ะ ยังไงก็แล้วแต่วันนี้เกิดเรื่องราวดีๆขึ้นในที่สุดถึงแม้ว่ามันอาจจะดึกแล้วแต่บ้านก็คงไม่จำเป็นต้องรีบกลับเข้าไปข้างในร้านดีกว่าแล้วฉลองกันต่อไป
แล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะมื้อนี้พี่ต่อเลี้ยง
เจอกันที่บ้านได้ไหม
โอ้มานี่ก่อนมึงมีตังค์คนเดียว
ไปเร็ว
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป